สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ยายสำราญย่านผัวค่ะ ช่อง YouTube ของยายสำราญย่านผัวนะคะ จะมาขออัปเดตสถานการณ์ค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเรามาทำการดึงผักดึงหญ้าเคลียร์บ่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากเมื่อวานบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงเย็นเนาะเรานอนเฝ้าบ่อทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะด้วยว่าบ่อใหญ่นะคะ บ่อใหญ่แล้วก็ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งลึกด้วย แล้วก็น้ำเยอะด้วย มันก็เป็นสาเหตุว่าทำไมถึงนานแห้งแล้วหนึ่งเหตุผลที่สองก็คือเพื่อนๆค่ะเครื่องสูบน้ำแบบนี้ค่ะปกติเราเอามาสามตัวสามเครื่องนะคะสามตัวสามเครื่องนี่เราติดเครื่อง6 โมงเย็นนี่ก็ตี 4ตี 5จะแห้งแล้วค่ะน้ำแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุค่ะเครื่องสูบน้ำเราแบบนี้นะคะน็อกไปหนึ่งตัวค่ะน็อกตั้งแต่2 ทุ่มค่ะเพื่อนๆค่ะ พอเครื่องน็อกแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแห้งได้ตามกำหนดเวลาค่ะทุกคนค่ะ สิ่งที่ว่าแน่นอนก็ไม่แน่นอนค่ะทุกคนค่ะตามที่เรากำหนดไว้นะว่าตี 4ตี 5น้ำจะแห้งจะได้ทำงานก็ไม่แล้วค่ะ 9 โมง 10 โมงน่าจะได้ทำงานค่ะวันนี้ก็ต้องเลื่อนล่าช้าออกไปค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะงานเราอาชีพเราเนาะมันไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีใครว่าเราแต่เรานี่แหละค่ะหงุดหงิดตัวเองว่าเอ๊ะมันไม่ไปตามกำหนดที่เราตั้งใจไว้แต่เราก็ต้องทำใจค่ะ แห้งเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะเพื่อนๆขาเพราะว่าคำว่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี่มันเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเนาะ เพราะว่าเครื่องใหม่ด้วยนะคะ ที่น้องกับเครื่องใหม่นะ <laughs> เครื่องผู้ซื้อปีที่แล้วนะคะครบรอบ1 ปีน็อกเลย โอ้ยยายสำราญก็อ้าวอะไรจะเกิดก็เกิดค่ะ ก็ต้องรอให้ใช้สองเครื่องสองตัวสองเครื่องไปก่อนน้ำแห้งเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราก็ทำงานค่ะช่วงบ่ายจะได้ตอนเย็นจะได้เอาเครื่องที่มันน็อกอะค่ะไปหาช่างเนาะ <laughs> อัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับการรับชมและการติดตามกับเพื่อนๆค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะยายหน่อยสำราญก็มีแต่เรื่องราวจริงๆในชีวิตจริงนี่แหละค่ะที่จะถ่ายทอดเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันแน่ <laughs> คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนจ้าไปกินข้าวก่อนเนาะ